ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้เราก็นั่งภาวนา อยู่กับธรรมชาติ นะ อยู่กับธรรมชาติ ก็จะให้ เบื้องต้นจะให้ทุกท่านได้เห็นธรรมชาติ รอบตัวเรา ยก อ่า อืม เห็นธรรมชาตินะ มือขวามาอยู่ตรงนี้ อ่าเห็นธรรมชาติรอบตัวเรานะ ว่าวัดปิปผลิวนาราม สวยงามขนาดไหน อ่าอันทุกคนวันนี้ เรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อ่า ที่สวยงาม แล้วเราก็จะเห็นได้ว่า มีทั้งเจดีย์พุทธคยาจำลอง นะ มีทั้ง พระพุทธรูป ปางลีลาพุทธมณฑล อืมเราก็จะเห็นสวยงามมาก นะ แล้วเราก็จะเห็นธรรมชาติที่สวยงาม เพราะนั้นวันนี้ก็ภาวนาเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบตัวเรา นะ ด้วยการลืมตา ยิ้มหายใจเป็นที่สบายเบิกบานใจ พอเรายิ้มหายใจเป็นที่สบายเบิกบานใจ ผ่อนคลายนะ ทุกคนก็ผ่อนคลายให้ดี เบิกบานผ่อนคลาย ก็ดูวิวพระอาทิตย์ตก ที่สวยงาม หน้าวัดปิปผลิวนาราม เห็นว่าสวยงามมาก เราภาวนาก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ด้วยการ มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยงาม ตาเห็นเหมือนใจเห็นเลยนะโยมนะ ตาเห็นเหมือนใจเห็นนะ แล้วเราจะเริ่มรู้สึกถึงลมละเอียดอ่อนที่สัมผัสร่างกาย แล้วก็เห็นใจเราที่เบิกบาน เราก็มีสติให้ดี เรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ย่อมมีความสดชื่น เพราะนั้นหลับตาต้องเห็นผลที่ปรากฏคือความสดชื่น เห็นผลที่ปรากฏคือความสดชื่น เป็นสภาวธรรม ที่ นำพาให้จิตเราสงบ แล้วก็เบิกบาน แล้วก็รู้สึกอยู่กับลมหายใจ เป็นหนึ่งกับลมหายใจ และเราก็จะเป็นหนึ่งกับธรรมชาติรอบตัวเราได้ เป็นหนึ่งกับลมหายใจด้วยรอยยิ้มที่เบิกบาน เราก็จะเป็นหนึ่งกับธรรมชาติรอบตัวเรา ยิ้มเบิกบานใจทุกคนนะ มีสติให้ดี รู้สึกตัวให้ดี ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้วนะ อ่า สุดขอบฟ้าทุกคนก็จะเห็น ธรรมชาติ อันร่มเย็นในยามเย็นของวัดปิปผลิวนาราม ร่มรื่น สวยงาม บันเทิงใจ จิตใจเราเป็นหนึ่งธรรมชาติ เราก็จะเกิดความบันเทิงใจ เกิดความสดชื่นและเบิกบาน เบิกบานจนบันเทิงใจ ผ่อนคลาย การภาวนาก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เพราะนั้นเวลานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติควรลืมตา ลืมตาจะเป็นหนึ่งได้ง่ายกว่า ตาเห็นให้เหมือนใจเห็นเลยนะโยม ตาเห็นใจเห็นทำยังไง โยมก็เบิกบานดิ ใจเบิกบาน ตาเห็นใจเห็นแล้วอย่าก้มหน้า เห็นกว้างๆ ยิ้มเบิกบานใจ ใจเราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ทุกอย่างก็ว่างหมดเลย เพราะธรรมชาตินั้นไม่มีตัวกูของกูนะ ไม่มีลูกเรา แฟนเรา ครอบครัวเรา ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ มันว่างหมดอะ เราก็ได้พบความอิสระ ที่สมบูรณ์ คือความว่างคือสุญญตานั่นเอง พอใจเราว่าง เราจะรู้สึกทั้งว่างทั้งกว้างไหมโยม ทั้งว่างทั้งกว้าง เบิกบานผ่อนคลาย เราจะรู้สึกได้ว่า เราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เบิกบานและผ่อนคลาย ยิ้มหายใจเป็นที่สบายเบิกบาน การฝึกภาวนาก็คือการกลับคืนสู่ธรรมชาติ ไม่มีเราไม่มีของของเรา ธรรมชาตินี้มีเรามีของของเราไหม ไม่มี เพราะนั้นการภาวนาก็คือการกลับคืนสู่ธรรมชาติ ของจิตเดิมแท้ของเรา บริสุทธิ์ เรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นใดๆ เราก็จะรู้สึกได้ว่า เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติมากขึ้น ใจแล้วก็เบิกบาน ปราโมทย์เบิกบานใจ เราก็จะเห็นความจางคลาย คลายออกสลัดคืนไปโดยลำดับ ยิ้มหายใจเป็นที่สบาย ปลดปล่อยทุกอย่าง ออกไปจากใจ ไม่ให้ใจมีเครื่องพันธนาการใดๆ มีต่อยรอยยิ้มที่เบิกบาน ใจแช่มชื่นเบิกบาน มีความรู้สึกตัวตื่นจากใจที่เบิกบานจนเป็นความรู้ตัวทั่วพร้อม ทั่วพร้อมหมด ทุกทวารเลย ทั้งกายวิญญาณ จักขุวิญญาณ เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเลย วิญญาณทั้งหก ตื่นขึ้นรวมเป็นหนึ่งเกิดนามกาย ที่สวยงามละเอียดและผ่องใส เป็นนามกายที่ มีความรู้ตัวถึงสิ่งที่ปรากฏ ก็คือ กาย ของคนคนนี้ เป็นอย่างไรนามกายเขาก็จะเริ่มรับรู้ได้ว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นามกายที่เคยมีความยึดมั่นถือมั่นมานานก็เริ่มละวาง อุปาทานในขันธ์ทั้งห้า ในกาย ใน รูปขันธ์ แล้วก็นามกายก็รู้สึกว่านามกายผ่องใสแต่มันมีสัญญาอุปาทานใน ในเวทนาในสัญญาในสังขารที่มันปรุงแต่ง ก็เห็นแล้วว่า เราอยู่กับสิ่งที่ปรุงแต่งมานานเพิ่งจะรู้ว่า แท้จริงแล้วใจเราก็คือรู้ที่บริสุทธิ์ที่มีอยู่แล้วที่ไม่ปรุงแต่ง เรารู้จักแล้ว เพราะนั้นเราแค่อาศัยร่างกายนี้นะ ไว้ดำเนินชีวิต กินดื่มหลับนอนทำงานพูดคุยเจรจา แล้วก็ ดำเนินชีวิต อยู่ในมรรคมีองค์แปด คือหลักการดำเนินชีวิตวิถีการดำเนินชีวิต ที่จะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์หลุดพ้น ตั้งแต่ข้อแรก ให้มีความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิ ความดำริชอบ สัมมาสังกัปปะ เมื่อมีความเห็นชอบดำริชอบ วาจาก็จะชอบสัมมาวาจา เมื่อวาจาชอบการกระทำก็ชอบสัมมากัมมันตะ เมื่อการกระทำชอบ อาชีพก็ชอบสัมมาอาชีโว เมื่ออาชีพชอบความเพียรในอาชีพก็ชอบก็คือสัมมาวายามะ ความเพียรชอบสติก็จะชอบสัมมาสติ สติชอบ ก็เกิดสมาธิตั้งมั่นคือสัมมาสมาธิ อาจจะนำไปสู่ สมถะสิบ อีกสองข้อก็คือสัมมาญาณะและสัมมาวิมุตติ ถึงที่สุด แห่งกองทุกข์ไปโดยลำดับ ในชาติปัจจุบันนี้และอย่างน้อยก็ทุกคนจะได้รู้ทางดำเนินชีวิตเพื่อความพ้นทุกข์หลุดพ้นตามหลักมรรคมีองค์แปดและปิดอบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ ทุกคนทุกท่านเทอญ